นี่คือ fanatec dd pro ครับ Racing Simulator ระดับกลาง แต่เป็นรุ่นเริ่มต้นของแบรนด์ fanatec รุ่นเล็กแต่พริกขี้หนูที่ Made in China แต่ Design by Germany ครับ เหมาะสมกับผู้เล่นที่เพิ่งเข้าวงการ Racing Simulator มาสักระยะแล้วครับ หรือคนที่ต้องการเปลี่ยนจากระบบสายพานมาเป็นแบบระบบ Direct Drive ที่มีแรงต้านสูงถึง ห้า นิวตันเมตรกันเลยทีเดียว ถูกผลิตมาเพื่อสาย พี ซี และคอนโซล พี เอส สี่ พี เอส ห้า ครับ ซึ่งการเปลี่ยนโหมดระหว่างแพลตฟอร์มก็แสนจะง่ายได้ครับ กดค้างที่ปุ่มเปิดปิดตรงนี้ ให้สีนั้นเปลี่ยน มันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ โหมดครับ เอาเป็นว่าจำง่ายๆก็แค่ สอง สี คือสีฟ้าสำหรับ PlayStation และสีแดงสำหรับ พี ซี ครับ ส่วนอีก สอง สีนั้นจะใช้สำหรับเกมที่เขาไม่ได้ support กับ dd pro ครับ จะไปใช้ที่ไหนก็แค่เอา ยู เอส บี ไปเสียบ แล้วกดไปที่สีนั้นครับ แต่ถ้าใน พี ซี ต้องติดตั้ง driver ของ fanatec ก่อนด้วยนะครับ แล้วทดสอบผ่านโปรแกรมอีกทีว่าใช้งานได้แล้วหรือยัง โดยการ test เลี้ยว test เสียบคันเร่งครับ ว่ามันขึ้นมาแล้วหรือยัง ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้คือเวอร์ชันแบบ bundle ครับ ที่จะมีทั้งตัวพวงมาลัย wheel base และแป้นเท้ามาในกล่องเดียวกันเลยครับ เป็นชุดสำหรับคนที่มีงบประมาณไม่มาก หรือไม่ต้องการที่จะซื้อแยกครับ ภายในกล่องก็จะมีสติกเกอร์ fanatec ครับ เอาไปติดได้ตามชอบ แต่ผมเสียดายขอเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ต่อมาเป็นสายไฟสำคัญ สาม แบบ ก็คือสาย power สายแป้นเท้า และสายสำหรับเสียบเข้าอุปกรณ์ พี เอส พี ซี ครับ ต่อมาอุปกรณ์ยึดโต๊ะสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ cockpit หรือ half cockpit ครับ วิธีการยึดก่อนอื่นให้หงายตัว wheel base นี้ขึ้นมา และนำแกนที่เขาให้มาอันนี้หมุนตัวล็อกออกมาก่อน แล้วนำตัวล็อกนี้ไปวางไว้ที่ร่องตรงกลางของฐาน เราจะใช้ทั้งสามร่องนี้ใส่เข้าไปในร่องตัวของ wheel base ครับ ทีนี้คว่ำลงไป แต่ให้จับตัวล็อกเอาไว้ด้วย วางให้แนบกับตัว base แล้วค่อยๆดันใส่เข้าไปจนสุดครับ จากนั้นนำชิ้นนี้ให้ส่วนที่เป็นยางไปด้านหลังครับ นำแกนสอดเข้าไป แล้วหมุนเข้ากับตัวล็อกด้านล่างแบบหลวมๆไว้ก่อนนะครับ จากนั้นค่อยคว่ำลงและยกตัว base ไปวางไว้ที่โต๊ะ ให้ระนาบของฐานวางบนโต๊ะแบบพอดี และจัดขาจับใต้โต๊ะให้พอดีด้วยครับ จากนั้นประคองส่วนหน้าเอาไว้ และค่อยๆหมุนแกนจนแน่น แต่อย่าหมุนแรงจนเกินไปครับ เพราะวัสดุเป็นพลาสติก ผมเองก็กลัวว่ามันจะแตก ต้องระวังด้วยนะครับตรงนี้ พอยึดเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าแน่นหนาดีครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ใช้กับ cockpit จะดีที่สุดครับ เพราะว่าวันที่เราจะไม่เล่นก็แค่ยกมันออกไปเลย ไม่ต้องมานั่งปรับนั่งไขกันให้เสียเวลาอีกครับ ต่อมาคือ wheel base ที่มีน้ำหนักค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ เอาง่ายๆให้นึกภาพออกแบบไวๆ ยกขวดน้ำขวดลิตรสามขวดขึ้นมาพร้อมกัน มันก็น้ำหนักประมาณราวๆนั้นครับ วัสดุด้านนอกนั้นมีส่วนที่เป็นอลูมิเนียมและพลาสติกผสมกันอยู่นะครับ ตอนแรกเนี่ยมองไกลๆนึกว่าเป็นอลูมิเนียมทั้งแท่งทั้งตัว แต่เมื่อเอานิ้วเคาะๆในส่วนด้านหน้าเนี่ยโอ้โหดังก้องแก๊งเลยครับ ดีไซน์เป็นร่องๆที่เป็นเอกลักษณ์แบบที่ใครก็เห็นแบบรู้ทันทีว่าแบรนด์อะไร และมันมีประโยชน์ครับ ด้านข้างๆเนี่ยสามารถเป็นที่ยึดติดกับ cockpit รุ่นใหญ่ๆ ให้มันนิ่งขึ้นได้อีกครับ และแน่นอนว่าเอาไว้ยึดกับตัวฐาน ซึ่งวิธีใส่กับ cockpit เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีหลังครับ ต้องขอบอกว่าตัว base นี้สามารถที่จะระบายความร้อนได้ดีเลยครับ ไม่รู้สึกว่าร้อนเลยขณะเล่น อาจจะมีแค่อุ่นๆเท่านั้น ไม่มีการปล่อยความร้อนออกมามากๆแบบ ที สามร้อย หมดห่วงไปได้เลยครับเรื่องนี้ ยิ่งถ้าเปิดแอร์ด้วยเนี่ย ตรงนี้เย็นเจี๊ยบครับ ในส่วนด้านหลังเนี่ยก็มีช่องเสียบสายต่างๆครับ รองรับทั้งเบรกมือเกียร์เพิ่มได้อีกครับ แต่วัสดุของด้านหลังอยากจะให้ระวังกันหน่อยครับ มันจะมีดีไซน์ที่เว้าเข้าไป มีลักษณะเป็นผิวแบบเปียโน ถ้าอยากจะให้สวยไปนานๆ บอกตัวเองว่าพยายามอย่าเอามือไปแตะไปโดนตรงนั้นเลยนะครับ ส่วนปุ่มเปิดปิดเนี่ยมาอยู่ด้านหน้า ก็ง่ายเลย ไม่ต้องเอื้อมมือไปปิดด้านหลัง มองเห็นได้ตลอดเวลา จะเปิดหรือปิดหรือใช้โหมดอะไรอยู่ หรือว่าตอนเราเลิกเล่นแล้วเราก็ยังแบบรู้ตัวได้ว่า เอ้ย มีไฟออกมาจากด้านหน้า แสดงว่ายังไม่ได้ปิด แสงจากปุ่มนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหากวนใจในตอนเล่นแต่อย่างใดเลยครับ ส่วนต่อไปคือแป้นเท้าครับ สวยงามและแข็งแรงมากๆครับ น้ำหนักก็มากด้วยเช่นกัน ในส่วนฐานวางเท้าเนี่ยลุคสีดำด้านสุดหล่อ ด้วยวัสดุแบบเหล็กที่มีความหนาถึงประมาณเอ่อสามมิลลิเมตร และก็เจาะรูเอาไว้สำหรับเลื่อนตัวเบรกและคันเร่งครับ ซึ่งขอบอกก่อนเลยว่าถ้าจะเลื่อนเนี่ยต้องใช้ไขควงที่เขาแถมมาให้นะครับ เพราะหัวมันจะเป็นแบบนี้ครับ ไขทั้งหมด สี่ ตัวต่อหนึ่งที่เหยียบครับ ตรงที่เท้าเหยียบคันเร่งและเบรกเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับ สามารถที่จะเลื่อนระดับความสูงได้โดยการไขจากด้านหลัง การออกแรงเหยียบคันเร่งเนี่ยไม่ต้องออกแรงเท้ามากเลยครับ แต่ก็ไม่ได้ยวบจนเกินไปนะ มีแรงต้านจากเหล็กสปริงตรงนี้ครับ คอยดันให้กลับไปที่ตำแหน่งเดิม ตอนที่เราเหยียบมันก็จะกดลงมาพอดีกับแกนรับที่เป็นพลาสติก เวลากดลงมาแรงๆ มันก็จะมีเสียงดังนิดหน่อยแบบนี้ครับ ถ้าอยากให้เบาลงเนี่ยก็คงต้องหาผ้าหรืออะไรมาลองตรงช่วงนี้ไว้ แต่แหมมันก็จะไม่เท่ใช่ไหม ทีนี้แป้นเบรกก็จะแตกต่างไปเล็กน้อยครับ มีตัวรับแรงที่เป็นยางรองเอาไว้ ซึ่งโอ้โหแข็งมากๆ ต้องออกแรงเยอะพอสมควรครับกว่าที่จะกดลงไปสุด และจากการใช้งานเบรกมันดูลึกๆไปสักหน่อยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเองนั้นก็ยังไม่ชินนะฮะ ด้านใต้เราจะเห็นว่าแป้นทั้งสองเชื่อมต่อกันอยู่ด้วยสาย อาร์ เจ สิบสอง และบริเวณด้านข้างของแป้นคันเร่งก็จะมีช่อง อาร์ เจ สิบสอง อีกช่องหนึ่งว่างอยู่ ตรงนี้มีไว้เสียบเพื่อเชื่อมต่อกับตัว wheel base ด้านบนครับ ส่วนการวางยึดกับ cockpit เราจะใช้ที่ยึด สอง จุดตรงฐานวางเท้าตรงนี้ครับ พี่เขาแถมตัวยางรองขอบฐานมาเพิ่มให้ด้วยครับ เพื่อให้มันหนืดไม่ลื่น และก็ให้ตัวรองยึดน็อตจากด้านใต้ cockpit มาด้วย สอง อันครับ จะสังเกตเห็นว่าด้านหลังของแป้นทั้งคู่จะมีความยาวไปด้านหลัง มีรูเหลืออีกจุดตรงนี้ น่าจะเอาไว้ยึดกับ cockpit ให้แน่นอีกระดับได้ครับ แต่ว่า cockpit ของผมเนี่ยรูไม่ตรง ก็เลยใช้ยึดแค่ สอง ตัวด้านหน้า แค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับ ขอแนะนำเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่ไม่อยากให้มีรอยขีดข่วนแบบผม ก็จะแบบว่าติดฟิล์มกันรอยกันสักหน่อยครับ เผื่อวันข้างหน้าเวลาที่เราอยากจะแบ่งปันให้คนอื่น เขาก็จะได้รับไปแบบสวยๆหล่อๆครับ ส่วนต่อมาคือพวงมาลัยครับ ที่มีขนาดรัศมีอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เซนติเมตร หรือราวๆ สิบเอ็ด นิ้ว ซึ่งก็เล็กพอสมควรครับ แต่ก็เป็นไซส์มาตรฐานแบบเดียวกับ Logitech จี ยี่สิบเก้า หรือ ที สามร้อย ครับ มาพร้อมกับปุ่มที่สามารถเซตได้ถึง สามสิบแปด ปุ่มกันเลยทีเดียว โอ้ทำมาเพื่อการรองรับโหมดใน จี ที เจ็ด โดยเฉพาะครับ ตรงกลางมีโลโก้ Gran Turismo ที่ปิดทับด้วยพลาสติกใสนูนออกมา ที่ง่ายต่อการเป็นขนแมวมากๆครับ อย่าเผลอเอาอะไรไปขูดเข้าล่ะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยเอา มีหน้าจอ โอ แอล อี ดี พร้อมกับไฟสถานะเกียร์ที่แอบเสียดายว่าทำไมไม่ทำแบบ จี ยี่สิบเก้า วะ สถานะไฟเกียร์ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้แสดงขึ้นมาทุกเกมนะครับ นอกจากจอเล็กๆตรงนี้จะแสดงเห็นเลขความเร็วและเลขเกียร์แล้ว ก็ยังเป็นจอเอาไว้ตอนที่เราเซตค่าต่างๆ โดยการกดปุ่มเล็กๆตรงนี้ครับ จะเป็นการเข้าสู่ setting ตัว wheel base ครับ สามารถปรับได้เยอะเลย เอาแค่คร่าวๆหลักๆก็คือ สามารถปรับองศาพวงมาลัยได้แบบยิบๆตั้งแต่ เก้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ และแบบ auto ตามที่ตัวเกมส่งข้อมูลมาให้ ปรับ Force Feedback ของกำลังมอเตอร์ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย ปรับ Natural Damper เพิ่มการหน่วงให้เหมือนกับพวงมาลัยหนัก ทำปฏิกิริยากับอัตราเร่งของรถ ส่งผลกับตอนเลี้ยวจะต้องออกแรงมากขึ้น และควบคุมโค้งได้นิ่งขึ้น โดยที่ค่าเริ่มต้นจะอยู่ที่ ห้าสิบ ครับ แต่แค่นี้พวงมาลัยก็หนักปวดแขนแล้วครับ ซึ่งยังมีรายละเอียดให้ปรับอีกเพียบ อย่าง Natural Friction Natural Inertia Force Feedback Interpolation Force Effects Intensity เป็นต้นครับ พวกนี้จะเป็นการปรับรายละเอียดของ Force Feedback ที่ลึกลงไปอีก เช่น เราจะรับรู้เอฟเฟกต์ที่เกิดจากพื้นถนนแค่ไหน อยากให้ feel การสั่นกระแทกหรือนุ่ม เป็นต้นครับ รายละเอียดลึกๆเนี่ยก็สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ description นะครับ และสำหรับใครที่ใช้แป้นเท้าแยกกับ Club Sport วี สาม ก็สามารถที่จะปรับแรงสั่นสะเทือนไปที่เท้าได้ด้วยครับ ในส่วนนี้ผมไม่มีตังค์แล้วครับ ซึ่งการ setting เหล่านี้เราสามารถบันทึกเป็นเซตแยกเอาไว้สำหรับแต่ละเกมได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นเซตหนึ่งสำหรับเกม เอฟ วัน ครับ พวงมาลัยอาจจะปิดองศาได้ที่ สามร้อยหกสิบ องศา และสำหรับเซตสองสำหรับเกม จี ที เจ็ด เซตเอาไว้ที่ auto ส่วนเซตสามสำหรับ Assetto ครับ ซึ่งวิธีการเปลี่ยน preset ก็แค่กดปุ่มเล็กตรงนี้ ดันขึ้นลงไปยังเซตที่ต้องการ แล้วกดปุ่มเล็กอีกที ตัว base ก็จะปรับเป็นค่าที่ได้ตั้งเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ ทีนี้ขอเล่าถึงในส่วนของวัสดุพวงมาลัยกันหน่อยครับ มันค่อนข้างจะเป็นพลาสติกที่ก๊อกแก๊กมากครับ ในแต่ละปุ่มชิ้นส่วนดูไม่สมราคาเอาซะเลยครับ ต้องออกแรงกดเหนียวนิดหน่อย และส่งเสียงดังตอนกดอีกด้วย พลาสติกตรงนี้ก็เช่นกันครับ ดูก๊อกแก๊กมากๆ แต่ในส่วนของยางจับนั้นถือว่างานดี การจับพวงมาลัยหนืดๆกำลังดี แต่ไม่ได้นุ่มนะครับ กดไม่ลงเลยแหละ ข้อเสียของวัสดุตรงนี้จะเป็นรอยง่ายมากครับ ส่วนตัวนั้นไม่อยากทำให้มันเสียหาย เลยใส่ถุงมือเล่นอยู่ตลอด และช่วยเพิ่มความกระชับตอนที่เล่นได้ด้วยนะครับ Paddle Shift ด้านหลังเป็นพลาสติกครับ ผมชอบมากๆครับ เพราะว่ากดง่ายดี นิ่มนวล เสียงไม่ดัง แต่มันไม่เท่ครับ ถ้ามันมาเป็นแบบแผ่นเหล็กแบบ ที สามร้อย หรือ จี ยี่สิบเก้า ก็อาจจะถูกใจผมอีกไม่น้อยเลยนะครับ ส่วนด้านหลังเป็น Quick Release ครับ แต่เป็น Quick ที่ปวดมือหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาใส่กับตัวเบสเนี่ย เราต้องบิดให้แน่น วัสดุเหมือนเป็นพลาสติกผสม แต่ก็แข็งแรงอยู่นะครับ เรามาเริ่มติดตั้งกับตัว Half Cockpit กันดีกว่าครับ ใครงบไม่เยอะ Half Cockpit นี่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยแหละ หลังจากที่เรายึดแป้นเท้ากับ Cockpit แล้ว ผมขอข้ามไปเร็วๆที่ตัวเบสกันต่อครับ ตรงนี้เราจะใช้ T-nut ที่เขาให้มา เอามาใส่รอเอาไว้ที่ฐาน สาม ตัว ไขแบบหลวมๆเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะใส่ตัวเบสเข้าไปตรงนี้ ซึ่งมันจะตรงกับร่องกันพอดีครับ ดันเข้าไปจนสุด จากนั้นค่อยไปไขน็อตด้านใต้เอาให้แน่นๆเลยครับ ขั้นต่อมาใส่พวงมาลัยกับตัวเบส ให้เราหันด้านที่เป็นร่องนี้ขึ้นมาด้านบนครับ จากนั้นถือพวงมาลัยให้เป็นแนวตั้งแบบนี้ แล้วค่อยๆเสียบเข้าไปดันไปให้สุดครับ มันจะตรงร่องกันเอง ทีนี้เรามาหมุนล็อกกันครับ จะสังเกตจากสัญลักษณ์ง่ายๆตรงนี้ หมุนไปทางซ้ายคือล็อก หมุนไปทางขวาคือไขออก เราก็บิดไปทางซ้ายครับ และสังเกตส่วนที่เป็นสีขาวๆตรงนี้ให้ดี เราจะบิดล็อกไปจนกว่าเราจะมองไม่เห็นพื้นที่สีขาวตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะแน่นปึ๊กพอดี พอเข้าที่แล้วลองหมุนดูว่ามันโยกเยกอะไรไหม ถ้าแน่นแล้วไปกันต่อครับ ต่อมาคือสายสำคัญทั้งสามเส้นครับ เริ่มที่ตัวแป้นเท้า แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับ แต่ของผมเนี่ยสายจะอ้อมไปด้านล่าง แล้วขึ้นไปเสียบที่เบสครับ จากนั้นเอาสายด้านที่เป็น ยู เอส บี ซี เสียบเข้าที่ด้านหลังเบส และเส้นสุดท้ายสาย power ตามคู่มือเขาบอกว่าให้เสียบที่ด้านหลังเบสก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเสียบปลั๊กครับ และทีนี้ก็ไปเสียบกับ พี ซี หรือ PlayStation ครับ ให้ทั้งสามสายไล่ไปทางซ้าย cockpit เพื่อความเป็นระเบียบ ผมเลยจัดให้เข้าไปในกระดูกงู จะได้ดูเป็นเส้นเดียวกันครับ พร้อมที่จะยกย้ายตอนเลิกใช้งานได้ง่ายๆครับ ตอนนี้ก็เสร็จหมดแล้ว เปิดเครื่องกันเลยครับ กดค้างไว้พักหนึ่ง แล้วพวงมาลัยมันก็จะทำการเช็ค center เล็กน้อยแบบนี้ จังหวะนี้ในหน้าจอ โอ แอล อี ดี จะขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้ว แต่ถ้าขึ้นว่า disconnect แสดงว่าเรายังไม่ได้เอาสายไปเสียบที่คอมหรือ พี เอส หรือเปล่า ลองเช็คกันก่อนด้วยนะครับ สำหรับ PlayStation เสียบเข้าไป กดปุ่ม Home หนึ่งทีตรงนี้ แล้วกดตกลงเข้าไปก็สามารถใช้แทนจอยได้เลยครับ แต่สำหรับเกมอื่นเนี่ย เออผมยังไม่เคยลองนะว่ามันใช้ได้หรือเปล่า สำหรับ พี ซี การใช้งานบางครั้งต้องควบคู่ไปกับเมาส์ครับ เพราะว่าบางเกมนั้นเขาไม่ได้รองรับการกดเมนูไปซะหมด บน พี ซี เมื่อลง Driver เขาจะมีโปรแกรมที่ชื่อ Fanatec Control Panel ให้เราไปตั้งค่าเซตตัว Wheelbase ผ่านโปรแกรมนี้ได้เลยครับ เอาไว้เช็คการทำงานของอุปกรณ์ว่ายังใช้งานได้ดีอยู่ไหมด้วย และยังเอาไว้อัปเดตเฟิร์มแวร์กับตัว Wheelbase ด้วยครับ ส่วนตัวผมนั้นตัดสินใจกัดฟันซื้อมา เพราะว่ามันโฆษณาว่ามีแรงต้านสูงถึง ห้า นิวตันเมตร และเป็นแบบ Direct Drive ที่ไม่มีสายพานมาคอยหน่วงการหมุนพวงมาลัย ผมเลยอยากจะรู้ว่ามันจะดีสักแค่ไหนเชียว ผมใช้ทั้ง จี ยี่สิบเก้า และ ที สามร้อย มาก่อน และได้ขายเอาเงินซื้อ dd pro เพราะความอยากรู้ตรงนี้แหละครับ ความรู้สึกแรกคือเงียบครับ เงียบกริบ ไม่มีเสียงพัดลมใดๆ ไม่มีการปล่อยความร้อนออกมาแรงๆแบบ ที สามร้อย เล่นตอนไม่เปิดแอร์ได้สบายๆครับ feeling การหมุนของพวงมาลัยนั้นมันลื่นแบบสุดๆฮะ smooth มากๆ ไม่มีความรู้สึกถึงฟันเฟืองที่ขบกันแบบ จี ยี่สิบเก้า เลย ตอนที่มันปิดอยู่ มันจะหมุนฟรีลื่นๆแบบนี้เลยครับ แต่หลังจากกดเปิดมันจะอยู่ในโหมดขึงขังครับ ตอนนี้มอเตอร์จะถูกฝืนเอาไว้ไม่ให้หมุนฟรีแบบตอนที่ปิดอยู่ได้ คนที่ไม่เคยรู้จักอาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าพวงมาลัยหมุนๆไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้วมันจะหมุนไปสุดที่องศาตรงไหน อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าที่เราตั้งองศาพวงมาลัยนั่นแหละครับ สมมุติว่าเราตั้งไปที่ สามร้อยหกสิบ องศา เมื่อเราหมุนไปถึงจุดที่เราตั้ง พวงมาลัยจะทำการฝืนอย่างหนัก ให้เราหมุนต่อไปไม่ค่อยได้แบบนี้ครับ feeling การขับอยู่ในเกม ผมยกตัวอย่างที่ จี ที เจ็ด เลยครับ เวลาที่เราเลี้ยวรถ Understeer Oversteer จะจับอาการได้อย่างง่ายๆเลยครับ ตอนที่เราเลี้ยว ถ้าเราตั้ง damper เอาไว้เยอะๆ ให้พวงมาลัยมันหนัก พอถึงจุดเลี้ยว พวงมาลัยมันจะยังคงแน่นอยู่ แต่เมื่อ Oversteer เกิดขึ้น พวงมาลัยจะมีอาการสั่นให้เรารู้สึกอย่างชัดเจน ทำให้เรานั้นรู้ได้ทันทีและรีบควบคุมรถให้กลับมา การเหยียบ apex ก็รู้สึกถึงพื้นที่ล้อเหยียบลงไป แล้วมันกระแทกกลับมาที่มือได้ดี การลงบนทราย พวงมาลัยก็จะหนืดเหมือนลงทรายจริงๆ หรือเวลาที่รถขึ้นเนินตาบอดแล้วหน้ายกจังหวะหน้าลอยเนี่ย พวงมาลัยก็จะเบาหวิวจนเราเหวอให้รีบประคองพวงมาลัยกันเลยล่ะครับ แรงตีแรงกระแทกจากการกระทบกระทั่งกับรถข้างๆ บอกได้เลยว่าโคตรแน่น ถ้าจับไม่ดีอาจก่อให้เกิดอันตรายกับมือเราได้นะครับ มันกระชากแรงและแน่นมากๆครับ เอฟเฟกต์บนถนนที่กระทำกับเราในตอนที่วิ่งทางตรง ถ้าเราไม่จับขืนพวงมาลัยทั้งสองฝั่งให้แน่น ก็อาจก่อให้เกิดอาการแบบนี้ได้เลยครับ ตอนเลี้ยวในบางโค้งแบบมือเดียว ดูสิครับว่าขุมพลังของมอเตอร์มันสุดยอดขนาดไหน สั่นไปยันขา ถ้าเป็นมือใหม่บอกได้เลยครับว่าเตรียมตัวปวดแขนเพราะต้องสู้กับแรงบิดของมันเนี่ย นี่ขนาดแค่ว่า ห้า นิวตันเมตร ก็ทำเอาเกร็งจนปวดแขนไปหลายวันเลยครับ แรงมันเยอะพอตัว แต่เชื่อเถอะครับ เมื่อกล้ามเนื้อเราเริ่มชินกับแรงต้านนี้แล้ว เราจะรู้สึกว่าพวงมาลัยนี้เบาขึ้น และบางคนเมื่อถึงตอนนั้นก็จะรู้สึกว่าฉันต้องการให้มันหนักแน่นขึ้นไปอีกขั้น ก็สามารถที่จะซื้ออะแดปเตอร์แยก เพิ่มจาก ห้า นิวตันเมตรให้เป็น แปด นิวตันเมตรได้ครับ ซึ่งราคาก็โอ้โหค่อนข้างโหดเลยฮะ แต่ต้องขอเตือนว่าเมื่อมันมีแรงต้านมากขึ้น มันมีคอมเมนต์ที่ผมเห็นจากทางฝรั่งเขาเจอปัญหา Quick Release Plastic ตัวนี้จะล็อกไม่อยู่ครับ แบบว่าเมื่อเราเลี้ยวแล้วมีแรงต้านจากพวงมาลัย มันก็จะดังก๊อก เลี้ยวไปอีกทางมันก็จะดังก๊อก ราวกับว่าเหมือนตัวล็อกมันหลวมเสียแล้วครับ ซึ่งทางแก้แบบหายขาดเลยก็คือไปซื้อ Quick Release ที่เป็นเหล็กแบบนี้ซะเลยครับ โดนอีกหลายพัน ซึ่งส่วนตัวก็มองว่าถ้าเล่นเอาแบบสนุกๆแบบผมที่ไม่ได้ไปลงแข่งจริงจังแบบนักแข่ง Racing Simulator ห้า นิวตันเมตรเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอมากๆแล้วนะครับเพื่อนๆ Force Feedback จากเกม จี ที เจ็ด ที่ผมว่าโอเคแล้ว แต่ถ้าเป็น Force Feedback จาก Assetto หรือ Assetto Competizione อันนี้สิของจริง เกมนี้จะได้รีดขุมพลังจากตัว base แบบสุดๆ Force Feedback จาก จี ที เจ็ด จะดูเด็กๆไปเลยครับ เพราะว่าเราจะได้รับรายละเอียดจากพื้นถนน เอเปกขอบถนนได้มากกว่าหลายขุมเลยครับ แต่ต้องวงเล็บว่าผม setting ทุกอย่างในเกมและ base เกมนี้เล่นบน พี ซี นะครับ เมื่ออุปกรณ์ที่เยี่ยมบวกกับเกมที่ปล่อยรายละเอียด Force Feedback ได้ดีโคตรๆทำให้การขับสนุกสมจริงยิ่งขึ้น พวงมาลัยแน่นๆ รายละเอียดถนนส่งผ่านมาที่มอเตอร์ตีขึ้นมาถึงมือทำให้แทบจะเหมือนราวกับอยู่บนถนนจริงๆ นี่ขนาดเป็นแค่รุ่นเล็ก ห้า นิวตัน ผมยังรู้สึกโอเคกับมันมากๆ แบบนี้ Fanatec Podium รุ่นท็อปเหยียบแสนจะให้ feeling ที่สุดจัดขนาดไหนครับ เรื่องที่ต้องติตอนเล่นคงเป็นที่ตัวพวงมาลัยครับ วางปุ่มได้ไม่ค่อยถนัดมือ ถ้าจะต้องควบคุมด้วยนิ้วโป้งนิ้วเดียวครับ คือปกติเราจะจับพวงมาลัยให้แน่นๆ ที่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ เราจะกดปุ่มด้านหน้าแบบนี้ได้ไม่ทั่วครับ กลายเป็นว่าในบางครั้งเราจะต้องคอยขยับมือเลื่อนมาข้างหน้า เพื่อเอื้อมไปกดปุ่ม และการเลื่อนทิศทางก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะไม่ทำแบบตัวจอย พี เอส ไปซะเลย จะได้ไม่ต้องมาคอยดันๆแกนจอยสติ๊กตรงนี้ ถ้าใครเคยเล่น จี ยี่สิบเก้า ก็คงจะทราบดีครับว่าตำแหน่งปุ่มใช้สะดวกมากๆครับ เอ๊ะ หรือว่าเพราะเราคนเอเชีย มือไม่ใหญ่ไม่กว้างเหมือนพี่ๆฝรั่งเขานะ มาถึงตรงนี้เราคงต้องถามตัวเองแล้วครับว่าเราอยากได้อะไรกับ dd pro ที่ราคาไม่ใช่น้อยเลย เราอยากรู้ว่ามันดียังไง อยากจะอัปเกรดอุปกรณ์ที่โปรขึ้นมาอีกขั้น หรืออยากจะจริงจังมากขึ้นกับวงการ sim racing อันนี้ก็ต้องลองถามตัวเองดูนะครับ ถ้าจะซื้อแล้วไม่มีปัญหาเรื่องเงิน ก็แนะนำตัวนี้เป็นตัวจบใน range กลางๆได้เลยครับ สำหรับผมก็หยุดที่ตัวนี้แล้วล่ะครับ ผมไหวแค่นี้ และมันตอบโจทย์ผมที่ได้รับรู้ประสบการณ์ที่ผมอยากรู้แล้วครับ ในแง่ของความจริงจัง fanatec dd pro ชุด bundle นี้เป็นราคาที่พอเหมาะพอควรกับตัวมันที่สุดแล้วครับ ถ้าเรียงงบประมาณที่น่าลงทุนก็ให้ dd pro นำเลยครับ ตามมาด้วย ที สามร้อย และ จี ยี่สิบเก้า ครับ ถ้าให้แนะนำสำหรับคนที่งบไปไม่ถึง dd pro ก็แนะนำให้กัดฟันไปที่ ที สามร้อย เลยนะครับ เพราะแค่นั้นก็เพียงพอต่อความสนุกในการเล่นแล้วครับ ถ้าอยากจริงจังเมื่อไหร่ค่อยขยับรุ่นครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของ fanatec dd pro นะครับ เขายังสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์อื่นๆได้อีกมากมาย เช่นพวงมาลัยในแบบอื่นๆ ติดตั้งอุปกรณ์เสริมที่ตัว base เพิ่ม load cell เปลี่ยนชุดแป้นเท้า โอ้โห มีเรื่องให้เสียตังค์อีกมากมายกับยี่ห้อนี้ครับ ถ้าใครเงินเหลือๆ อัปเกรดกันไปยาวๆได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมเองยังมือใหม่ <laughs> ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ รีวิวแบบบ้านๆกับ fanatec dd pro ชุด bundle ครับ ไม่ต้องกดไลค์หรอก แค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้ว ขอบคุณนะ